เรื่องราวอุทาหรณ์ของคนเล่นหวย ไปดูเรื่องราวของหนุ่มเจ้ามือหวยคนหนึ่งครับ จ่ายเงินให้ลูกค้าที่ซื้อหวยลาวหนึ่งล้านสามแสนบาท จนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยครับ
เติ้ลเนี่ยปกติทำธุรกิจตรงเนี้ยมากี่ปีละ
ช่วงจังหวะหวยลาวพี่รับทำหวยลาวจังหวะอาทิตย์สุดท้ายคือเจ๊งพี่ห้าล้านหมดตัวเลยครับหมดตัวเลยครับหมดตัวเลยครับ
อ่ะ เราคิดยังไงถึงผ่านจุดนั้นมาได้แบบรู้สึกที่วันนั้นที่เราอยู่ตรงนั้นแหละ
ถ้าสมมุติว่าเราหนีถ้าเราไม่จ่ายพี่ตอนนั้นเราอาจจะไม่มาถึงจุดนี้พี่
อืม สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ํานะฮะวันนี้นะฮะก็อยู่ที่บางแสนนะฮะก็เป็นเรื่องราวของการชอบแบรนด์เนมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากนะฮะนี่ร้านของเขานะฮะวัยรุ่นบางแสนนะครับผม เป็นร้านที่พี่บอยโปรดปรานมากที่เป็นแบรนด์เนมทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้ากางเกงนะฮะแล้วก็รองเท้ามีหมดเลยแต่วันนี้เราอ่ะไม่ได้มาซื้อของอย่างเดียววันนี้เรามาเจาะกับการทำธุรกิจตัวนี้ก่อนหน่อยดีกว่าว่าทำไมตอนนี้คนไทยชอบของแบรนด์เนมแล้วสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็น limited แล้วก็แพงมากแล้วเขาเนี่ยสร้างมูลค่าให้กับตัวสินค้าได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะฮะเขาชื่ออะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เขาบอกว่าสุดยอดมากร้านนี้นะฮะโอ้โหคนมาก็เยอะแล้วนะฮะโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวพี่ขายเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนพี่เป็นลูกค้านะเดี๋ยวเขาตกใจ ก็นี่น้อง เติ้ลนะฮะน้องเติ้ลของเรานี่ฮะวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้คนไทยนี่ชอบมากเลยฮะกับแบรนด์เนมนะฮะต้องถามว่าธุรกิจตัวเนี้ยคือมันเป็นสินค้าที่ limited แล้วก็แพงมาก
ใช่
ทำไมถึงเรามาเจาะตลาดตรงนี้ได้ครับ
คือจริงๆแล้วผมชอบแต่งตัวอยู่แล้วครับพี่เบื้องต้นก็คือแต่งตัวอยู่แล้วแล้วทีนี้ผมบุกเบิกมาเลย
อ่ะ โอ้โหอย่างวันนี้เดี๋ยวเอาดีกว่าเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่าเราจะไปเจาะประวัติของน้องเติ้ลกันนะฮะว่าทำไมวัยรุ่นถึงชอบแบรนด์เนมใส่แล้วมันได้อะไรแล้วแม่งก็โคตรแพงด้วยแล้ว limited ด้วยแล้วคนก็หากันเยอะมากงั้นเดี๋ยวไปเจอกันนะฮะไป เรามาถามกับน้องเติ้ลดีกว่า
ครับผม
ต้องบอกว่าชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
ครับสวัสดีครับเติ้ลนะครับผมณัฐกรเจนกิจครับผม
หรือเป็น
เติ้ล Option วัยรุ่นครับผม
อ่าที่เขาเรียกกันนะฮะ
<laughs>
ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูเพจนี้แล้วกันตอนนี้ถือว่าบูมมากเลยสำหรับน้องเติ้ลนะฮะคือก็เป็นพวกเสื้อแบรนด์เนมอย่างนี้นะฮะอ่า
ใช่ครับ
ของซาต้านี่หล่อมากเลยนะฮะแล้ว
อันนี้เป็นโอ วี พี ครับผม
โอ วี พี นะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นสไตล์อะไร
เอ่ออันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่แบบเรียบๆหรูๆครับผมอ่าอันนี้เป็น
อ่าเรียบเรียบหรูๆ
Option นะพี่
Option ก็คือเสื้อของหนูเอง
ใช่ครับอันนี้แบรนด์ผมอันนี้จะเป็นแบรนด์ซาตานอันนี้ขายดีนะพี่
อ๋อ ขายที่ขายที่
ขายดีนี่
เสื้อพี่เองเสื้อพี่เองแต่วันนี้ต้องถามก่อนสร้างแรงบันดาลใจให้กับ เอฟ ซี พี่บอยดีกว่าเติ้ลเนี่ยปกติทำธุรกิจตรงเนี้ยมากี่ปีละ
ผมทำมาเจ็ดปีแล้วครับผม
เจ็ดปีแล้วเหรอโอ้โหถึง
ครับผมเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
ปีที่เจ็ดเริ่มรู้สึกว่าอยากอยากทำธุรกิจตอนไหน
อยากทำธุรกิจตอนไหนก็คือตอนผมทำงานออฟฟิศครับตอนนั้นเป็นเป็น
อ่ะ
messenger พี่วิ่งอยู่ท่าเรือแหลมฉบังครับจังหวะที่แบบว่ามันมันว่างบ่อยพี่ผมก็เลยเอาขนมปังมาขายครับรับขนมปังมาขายก็คือจังหวะว่างเราก็วิ่งส่งขนมปังพี่ก็คือทำควบคู่ไปด้วยครับแล้วก็สักพักหนึ่งก็มาอยู่บ้านแฟนครับอยู่กับแม่แม่ยายขายก๋วยเตี๋ยวขายผักอะไรเงี้ยตอนนั้นคือไม่มีคนขายผักเออเราก็ออกจากงานประจำพี่แล้วก็เราก็มา
ครับ ฮะ อ่ะ
ขายผักต่อพอเรามีทุนแล้วทีนี้ก็ช่วงจังหวะหวยลาวพี่ทำหวยลาว
ต่อ ทำหวยลาวด้วยโอ้ยตอนนี้
เป็นเจ้าเจ้าใหญ่หวยลาวเลยพี่
ตอนนี้ถูกกฎหมายไหมพี่ถูก
ผิดกฎหมายครับผมผิดแน่นอน
อ๋อชิบหายเลย อันนี้เป็นเว็บไซต์เหรอหรือไง
เป็นแบบคือทั่วประเทศคือเรารับหมดเป็นสี่ตัวพี่หวยสี่ตัวสมัยนั้นถ้าย้อนไปเมื่อสองปีแล้วนะครับคนจะรู้จักหวยลาวมันบูมมากพี่
ครับ อ๋อแล้วงี้แล้วหวยพวกเนี้ยมันเป็นในนามแบบเป็นใบหรือว่าเป็นเป็นนามออนไลน์
อ่าอย่างนี้ดีกว่า ครับ เป็นออนไลน์ครับคือส่งมาเลย
อ๋อเป็นออนไลน์แล้วยังไงต่อพี่
ก็คือจังหวะอาทิตย์สุดท้ายก็คือเจ๊งพี่ห้าล้านหมดตัวเลยครับ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราอะ
ก็เราเป็นเจ้าอะพี่
เจ้าอะอ๋อเรารับเอง
เจ้าใหญ่สุดเลย เรารับเองหมดเลย
โอ้โห ระหว่างที่เราเจอปัญหาชีวิตเนี่ยเรา โอ้โหถ้าห้าล้านบางคนนี่ถือกระช็อกตายเหมือนกันนะ
โหผมก็แย่พี่
มันเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับคนห้าล้านบางคนเนี่ยแม่งทั้งชีวิตเลยนะ
ครับ ครับผม
แล้วเราเราอยู่ยังไงกับชีวิตตอนที่เราเจอปัญหาครับ
คือคือตอนนั้นคือเราก็มีขายขายออนไลน์อยู่แล้วขายพวกเสื้อผ้าออนไลน์คือเราเป็นคนชอบแต่งตัวพี่แล้วทีนี้เราก็มาจับจังหวะได้แบบว่าคือเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีเงินคืนพี่
ครับครับครับ อ่า อ่า
เราก็ขายขายไปขายไปเรื่อยมันคิดได้เองครับพี่ว่าแบบว่าเสื้อผ้าพวกนี้มันอยู่ตามห้างครับพอมันอยู่ตามห้างปุ๊บแล้วเราก็จะทำยังไงให้แบบคนไม่ต้องขึ้นห้าง
ครับ อ่า
อ่ะจังหวะแบบเราอยากย้ายจากแบรนด์เนมในห้าง
ในห้างให้มาอยู่
มาอยู่ข้างทาง
อ่า
มีที่จอดรถสะดวกถ้าอยากไปช้อปปิ้งก็คือไม่ต้องขึ้นห้าง
โอ้ยตอนนั้นผมว่ามันยังไม่คิดว่ามันจะมาได้นะ
ครับ
แล้วเราทำคนแรกเลยป่ะเนี่ย
ผมคิดว่า
น่าจะเป็นเจ้าแรกเลยด้วยนะ
ผมคิดว่าผมเป็นบุกเบิกครับตั้งแต่ตอนนั้นก็
อันนั้นเราทำเป็นของแบรนด์เนมเนี่ยครับ
เป็นแบรนด์เนมครับพี่แบรนด์เนมในห้าง
เป็นพวกอะไรแบรนด์เนมแรก
พวก ซีซี ดับเบิลยู โอ ครับพวกแชปอ่าพวกเฟดเพอร์รี่พวกวอลเลนดอน
ๆอ่า โอ้โห
อ่าก็คือมาเรื่อยๆพี่มาแต่ละแบรนด์ละแบรนด์ใช่ครับผม
มาเรื่อยๆ ครับครับแล้วมันบูมไหมพอ เอางี้ว่าเราเป็นหนี้เกือบห้าล้านเราใช้เงินก้อนไหนมาลงทุนสินค้าเราเนี่ย
ตอนนั้นคือเรามีจำนวนหนี้อยู่แล้วห้าล้านอยู่แล้วแล้วก็เรามีเสื้อผ้าอยู่ในร้านอยู่แล้วแต่มันมันตีมูลค่าเป็นทุนของเราอยู่แล้วคือมันมีทุนเดิมอยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อคือคือก็ยังมีของอยู่เราทำธุรกิจนี้อยู่แล้วมันเป็นอันนั้นคือหวยมันเป็นเขาเรียกเป็นรองรองรับดีกว่าเป็นธุรกิจที่สอง
ใช่ครับ ครับ อ่าเป็นที่รองรับ ครับใช่ครับ
อ๋อแต่ธุรกิจที่สองเราไม่ดี
ไม่ดี
แต่ว่าเราก็เลยมาปั่นตรงนี้เหมือนกับทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาทำตรงนี้ให้ดีขึ้น
ครับผม ครับใช่ครับประมาณนั้นเลยพี่
อ่า แล้วก็มีวิกฤตอีกไหม
วิกฤตอะครับวิกฤตก็ผมว่าคนก็เนาะพี่มีมีล้มลุกคลุกคลานก็คือมาเรื่อยๆครับ
ครับ อ่า ครับ
อ่ามันก็จำบ้างไม่จำบ้างอะพี่แต่สุดท้ายมันก็ทำให้เราแบบเออโตขึ้นครับ
อ่าอ่า แล้วทำยังไงอะแบบตอนที่เราเจอวิกฤตที่ล้มหนักๆอะแล้วเรามีธุรกิจตรงเสื้อเนี่ย
ครับ
เราคิดยังไงว่าเออบางคนก็ท้อนะเสื้อแม่งก็กำไรมันไม่ได้เยอะเท่ากับตัวที่เราขายอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะใช่ครับ ครับผม
เราเราคิดยังไงถึงผ่านจุดนั้นมาได้ครับเอาแบบรู้สึกที่วันนั้นที่เราอยู่ตรงนั้นแหละช็อกยังไงก็ช็อกอยู่แล้ว
คือมันช็อกอยู่แล้วแล้วมันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยพี่ถ้าใครเคยเจอนะก็อาจจะ
อ่า กี่วันครับกี่วัน
ผมว่าเป็นเป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนนะ
แต่เราก็พยายามแบบปรับสภาพตัวเองครับพี่แล้วก็คือใครนั้นรับคือเราไปหมดกำไรสิบยี่สิบคือเราไม่เกี่ยงพี่เงินน้อยเงินมากคือ
เออ อ่า
มันเกี่ยงไม่ได้พี่ตอนนั้นคือมันเกี่ยงไม่ได้คือเรา
มันจะต้องมีอย่างนี้ไว้คนบางคนเขาบอกว่ามีประมาณช่วงที่เราถ้าเราวงอยู่ตรงนั้นเดือนน่ะเหมือนกับว่าเราต้องมีพ่อมีแม่มีคนที่เลี้ยงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อผมมีมีมีแฟนแล้วก็มีลูกเป็นกำลังใจพี่
เออ เออ
ถือว่าเป็นกำลังใจดีกว่าเพราะตอนนั้นลูกเล็กด้วย
เออ ครับประมาณกี่ขวบฮะ
ครับ ตอนนั้นลูกผมประมาณสองขวบครับอ่ะ
แล้วแล้วตอนที่แฟนรู้เนี่ยเขารู้สึกเครียด
โหเครียดมากพี่เครียดทั้งสองคนคือนอนร้องไห้ด้วยกันสองคนเลยพี่คือแบบว่า
แล้ว ว่าไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะของแบบนี้เราไม่ถูกกันอะไรเงี้ย
อ่าคือแบบ ใช่ของนี้มันไม่ถูกอะพี่ถ้าคนถูกก็ถูกเนาะคนไม่ถูกก็ไม่ถูกพี่
อืมคนไม่ถูกก็ไม่ถูกคนถูกก็รวย
ครับผม
มันอยู่ที่ดวงด้วยสุด
แต่ก็ต้องขอบคุณนะพี่ต้องขอบคุณตอนนั้นดีกว่าที่ทำให้อ่าที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ครับ
อ่า กำลังใจ เออ
เพราะว่ามันเป็นอุปสรรค
แล้วอย่างพ่อแม่ครอบครัวนี่คือรู้หมดเลยไหม
รู้หมดครับ
หรือว่าเรามีอะไรก็เล่าให้ฟังหมด
มีอะไรเล่าให้ฟัง
เพราะว่าปัญหาตรงนี้คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ทิ้ง ไม่หนีแล้วก็ตามตามจ่ายแต่ว่าเท่าที่จ่ายได้
จ่าย ตามจ่ายดีกว่า ครับผมเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ที่ถ้าสมมุติว่าเราหนีถ้าเราไม่จ่ายพี่ตอนนั้นเราอาจจะไม่มาถึงจุดนี้พี่
เออ อืม เนาะ
แต่สำหรับคนที่ติดตามผมมานานๆนะพี่เขาจะรู้อยู่ว่าผมเป็นคนยังไงคือผมมีอะไรผมขายหมดทุกอย่างไอ้สีเทาๆสีดำผมไม่เอา
เออเออ ไม่เอาแล้วแปลว่าดวงไม่ถูกละ
เอาไม่เอา อ่าดูไม่ถูก
เหมือนกับว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับขาวเนี่ยเราทำปุ๊บเนี่ยเรายิ่งยิ่งได้อาจจะได้น้อยนะแต่อย่าไปย่อท้อมันนะ
ครับ ใช่ครับ
ประมาณกี่ปีถึงจะหมดหนี้ได้ครับ
ประมาณกี่ปีเหรอครับผมให้ไม่เกินปีครับเพราะว่า
ใช่ใช่ ไม่กี่ปี
อ่ามีผมขายเสื้อแล้วก็แฟนก็ช่วยกันทำมาหากินอยู่แล้วขาย
เออ อ่าทำเกี่ยวอะไรฮะ
อ่าขายเครื่องสำอางเป็นเอ่อผลิตภัณฑ์พวกครีมอะไรเงี้ยพี่
โอ้โห
อ่าก็คือช่วยกันสองคน
ตอนนี้ก็มีพวกเกี่ยวกับพวกครีมพวกอะไรบ้างครับ
พวกครีมพวกอาหารเสริมครับแล้วก็เสื้อผ้าครับธุรกิจ
ครับ เป็นของแบรนด์เราว่าหรือว่าเป็นสินค้าคนอื่น
อ่าแฟนผมเป็น dealer ครับแต่สำหรับผมก็มีร้านเสื้อแล้วก็เป็นแบบเอ่อเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองอะไรอย่างงี้
เป็น dealer อ่าฮะอ๋อ
อ่าทำเสื้อออกมาขายครับผม
ก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมจะเป็นตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือทำมาเรื่อยๆแบบประมาณกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อประมาณสองร้อยตัวครับพี่
สองร้อยตัวก็คือเป็น limited เหมือนกันแล้วก็จะเป็นตัวใหม่อีกมา
ใช่ครับ เป็น limited สองร้อยตัว ใช่ครับผม
นะฮะโอ้โห นะฮะก็หนึ่งปีนะฮะปลดล็อกกับตัวเองได้ในสิ่งที่ผิดพลาดคือบางคนอ่ะอย่างที่บอกถ้าเรายิ่งทิ้งดิ่งเรายิ่งหนีมันเขาเหมือนกับว่าเรายิ่งไปทำให้ตัวเองดูแย่นะแล้วตอนนั้นที่เราเป็นหนี้ห้าล้านเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายให้กับคนที่เขาถูกเหรอหรือไง
อ่า ใช่ คือเรายังไม่มีพี่
คนที่เขาถูกเนี่ยเขาไม่ลุมแบบอะไรเงี้ย
ไม่ไม่มันจะมีคล้ายๆ dealer พี่ก็คือ dealer ใหญ่เราก็คุยกับคนนี้นะว่าเดี๋ยวเราทยอยจ่ายนะเป็นแบบอ่าสามวันทีสี่วันทีอ่าเราก็พยายามหาตังค์พี่แต่คือแต่คือมันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือหวยลาวก็คือเราเราเก็บตังค์เข้ามาก่อนแล้ว
อ๋อคนที่เขาเป็นแบงค์ให้เราอีกทีนึง เออเออ ยังไงอะงง อ่าอ่า
อ่าพอเราเก็บตังค์เข้ามาก่อนแล้วเราเก็บตังค์มาสองล้านเนี้ยแต่ถ้าเราโดนห้าล้านก็คือเหมือนเหมือนเราเสียไปสามล้านพี่เราก็ต้องเอาสามล้านนั้นคือทุนอะทุนหายกำไรหดอย่างนี้เลยดีกว่า
อ่าอ่า อ๋อ อ่าก็คือว่าเราเราอาจจะไม่ได้เต็มแม็กซ์ห้าล้าน
อ่าใช่ครับ
แต่ไอ้สามล้านเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่าเราเคลียร์กับใครยังไงหรือว่าเราไปยืมเงินสามล้านแล้วก็มาเคลียร์ให้เขา
แล้วเราก็ ทุกอย่างพี่ขายหมด
ก็คือ อ๋อขายหมดเพื่อทยอยออกของที่เรามีอยู่แล้ว
ครับผม อ่าครับผม
ก็คือทยอยยังไงก็ทยอยเคลียร์ไปทีเรื่อยๆโอ้โห
ลงข่าวลงอะไรหมดเลยเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพเลยพี่ทั้ง
เขาบอกว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย เนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยโดนหวยไปหนึ่งล้านสามแสนบาท ว่ายอมหมดตัวเพื่อรักษาเครดิตของตัวเอง ยอมขายสมบัติที่อยู่กิน ดีกว่าไปหยิบยืมคนอื่น หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง เคลียร์รอบนี้จบ ผมพอแล้วทุกอย่าง แม่ถามว่าไหวไหม ผมร้องไห้เลย ได้มาแสนเสียไปล้าน ไฟไหม้บ้านยังเหลือที่ แต่การพนันไม่เหลืออะไรเลย โอ้ถูกต้อง วันนี้ขอพักแป๊บ เดี๋ยวกลับมาทำมาหากินต่อ ขอโทษลูกเมียด้วย
นะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าอนาคตเนี่ยอยากทำอะไรมากกว่านี้ไหม
ครับ อนาคตนี่เหรอครับอนาคต
อาจจะอาจจะแบบให้ เอฟ ซี พี่บอยได้ไปติดตาม
อ่าครับผม
ในในในช่องอ่า
ตอนนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ร้านเสื้อผ้านะครับจะมีสองสาขาที่
อ่า
Option วัยรุ่นศรีราชานะครับ
อ่าขึ้น
อ่าแล้วก็ Option วัยรุ่นบางแสนนะครับเป็นสาขาที่สองนะครับ
อ่า อ่า ถ้าใครมาที่นี่หรือ อย่างน้อยตอนนี้เรามีทางออนไลน์ด้วย
อ่ามีทางออนไลน์สั่งทางเพจได้ครับพี่
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือใครที่อยากขุดคุยเรื่องอ่าเกี่ยวกับพวกเสื้อมันจะมีเสื้อคล้ายๆเหมือนกับเป็นเสื้อวินเทจอะ
เอ่อผม
ที่เก่าๆอะไรก็มีไหม
เรียกว่าคนละแนวดีกว่าพี่
คนละแนวนะ
เอาแบบที่เราถนัดดีกว่าพี่
เออเออถนัดดีกว่าก็จะเป็นแนวพวกเป็นเสื้อแบรนด์ใหม่เช่นเสื้อ
ครับผม
street นะฮะแล้วก็เสื้อแนวที่ผมใส่นะฮะแล้วก็เป็นพวกกางเกงแนวพวกยี่ห้อต่างๆถามว่าวันนี้สมมุติว่าบางคนเนี่ยที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาแบบเขาเบื่อเขามาฝากขายเลยอย่างเงี้ยเรารับซื้อด้วยไหม
ผมผมรับเป็นแบบว่า resale ดีกว่า
resale
อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าพี่มีของที่แบบว่าพอไปได้อย่างเงี้ยผมก็สามารถรับมา
อ่า
resale ไปราคาอีกอีกราคาหนึ่งได้ครับ
อืม อีกราคาหนึ่ง
ครับผม
ต้องบอกนะไม่ใช่ว่าเฉพาะบางยี่ห้อต้องเป็นยี่ห้อที่เขาติดลำดับนะ
ครับผม อ่าประมาณนี้พี่
เราถึงจะรับด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณแบบมาซื้ออันนู้นไอ้นี่อะไรอย่างเพย์บอยมาถึงก็จะมา resale ไม่ใช่นะ
อ่าครับผมไม่ใช่พี่
ไม่ได้ไม่ได้ก็จะเป็นเสื้อของแบรนด์ต่างๆเออเดี๋ยวผมถามย้อนมาอีกนิดนึงเรื่องราวของแบรนด์เนมเนี่ยทำไมตอนนี้วัยรุ่นคนไทยชอบมากเพราะอะไรฮะ
ผมคิดว่าผมโชคดีตรงที่จังหวะที่แบบว่า
อ่ะ พีคพีคอ่ะ
อ่ามันพีคช่วงโควิดนะบางคนบางคนก็แย่นะพี่แต่แต่สำหรับผมนะผมคิดว่ามันอยู่ได้ระดับหนึ่งเพราะว่า
อ่า อ่า ระดับหนึ่ง
ใช่เพราะผมว่าคนไทยมัน
ไม่ใช่ถูกนะ
อ๋อคนไทย
เสื้อแบรนด์ไม่ใช่ถูกนะ
คนไทยผมคิดว่าชอบการแต่งตัวครับผมแล้วทีนี้ผมจับตลาดจับทางถูกครับพี่ว่าช่วงเนี้ยคนจะเที่ยวหน้าไหนอ่ะอย่างอย่างหน้าหนาวเนี้ยผมก็จะลงพวกฮู้ดพวกแขนยาวอ่าตามสภาพตามฤดูกาลพี่มันมัน
ใช่ อ่า ครับ อ่า ฮูดอ๋อ อืมอืมอืม
มันจะเป็นประสบการณ์ของผมที่ขายมานานมันมันจะได้รู้ครับ
ครับ แต่ผมว่าอนาคตนะหนูน่าจะมีพวกของแบรนด์เนมที่แพงกว่านี้เช่นเกี่ยวกับพวกกระเป๋าแพงๆ
ครับ ครับผม
หรือยี่ห้อดังๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีอะไรเยอะเลยนะจริงๆมันก็มีอยู่แล้ว
ได้ครับ ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่อง pre-order เรื่องเราต้องมาคุยกันอีกทีนึง
มาคุยกันอีกทีหนึ่งครับพี่
นะว่าต้องจ่ายสักครึ่งนึงหรือเต็มจำนวนดีกว่าเพราะเราอาจจะสั่งซื้อได้
อ่าครับผม เดี๋ยวลองทักมาทางเพจก่อนพี่ถ้าหาได้คือเราหาให้
เออ จริงๆของแบรนด์เนมทุกอย่างดีกว่า
ครับผม
แล้วก็ถ้าอย่างที่บอกนะฮะคำว่าแบรนด์เนมเนี่ยมันมีบางยี่ห้อที่เขาเล่นกัน
ครับ
resale กันเราก็มาปรึกษาก่อนได้นะฮะต้องบอกกับทาง
ครับ
เอฟ ซี ผมนะบางครั้งการที่เราซื้อในเพจแล้วเราไปไปหาซื้อตัวเนี่ยบางครั้งเราไม่รู้ว่าเป็นของแท้ด้วยไม่รู้ว่าเป็นของปลอมเพราะของปลอมเยอะมากก๊อปเยอะมากแล้วก็เพจบางเพจเนี่ยพวกมิจฉาชีพมันเยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับพี่
คือจะเป็นของจริงนะฮะเราจ่ายไปก่อนนะฮะหรือว่าเรามาจ่ายหน้างานนะฮะบางครั้งไม่เอาของปลอมมาใส่คือทุกอย่างไม่บอกได้เลยนะฮะ
อย่าไว้ใจเพจ อย่าไว้ใจเพจ
เพราะมิจฉาชีพมันเยอะน้องเติ้ลเคยเจอรู้สึกว่าลูกค้ามีแบบนี้ไหม
ใช่ครับ มีครับผมมี
ผมเนี่ยเจอเลยครับ
อ่าผมมีการสร้างเพจปลอมมา
อ่า
อ่า แล้วก็สวมรอยเป็นเพจผม ตอนนี้เป็นมิมิจฉาชีพเยอะเยอะมาก
อ่า เยอะมากนะฮะ
เราก็เลยต้องลงแจ้งเตือนตลอดว่าเลขบัญชีเราเป็นเลขบัญชีอะไร
อืม
แล้วก็เอ่อเพจเรามีกี่เพจ
อืม ครับแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะการมีหน้าร้านเนี่ย
ครับผม ครับ
เขาไม่หนีไปไหน
ใช่ครับพี่
เขาตามได้บางคนเปิดร้านได้ประมาณหนึ่งปีก็เจ๊งก็มีแต่อย่างเงี้ยเขาทำมาเจ็ดปีแล้ว
ครับ ครับผม
เขาไม่ทิ้งแค่กางเกงตัวเดียวแน่นอน
ใช่แน่นอนพี่
งั้นเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้พี่บอยมีของแบรนด์เนมของพี่เองสำหรับเพื่อนนะฮะ เอฟ ซี ของพี่บอยนะฮะต้องบอกว่ามีรูปเต็มเลยสำหรับแบรนด์ของพี่บอยเพิ่งผลิตมาเป็นของร้านเอ่อเป็นของซาตานนะฮะนี่อันนี้ก็มอบให้กับน้องนะฮะนี่ด้านหลังของเรานี่ฮะที่พี่บอยใส่นะฮะนี่ด้านหลัง
ครับ
ก็มาสั่งซื้อได้ที่ เพจของน้องได้เลยนะฮะ Option บางแสนนะฮะ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้พี่ได้ฝากขายเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณน้องเติ้ลด้วยนะฮะ
ครับ
กับประวัติของน้องเติ้ลนะฮะเพราะว่าคือเป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเรานะฮะไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรนะฮะผมบอกได้เลยฮะคุณทำสิ่งนั้นแล้วรู้สึกว่ามันไปได้คุณทำไปเรื่อยๆอย่าท้อบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าอย่างพี่บอยอย่างเงี้ยคนบอกว่าสติกเกอร์พี่แค่สติกเกอร์ใครจะมาทำ
ครับ
ผมมั่นใจว่าทำไปเรื่อยๆทำจนกว่ามือเราจะคม
ครับ
จนกว่าวันนั้นอ่ะมันจะมาถึงถ้ามันมาถึงอ่ะมันก็จะเป็นของเติ้ลของพี่บอยได้นะสุดท้ายนะฮะฝากไว้เลยว่าอย่าท้อนะมันไม่ใช่คืออะไรเลยมันคือประสบการณ์ทั้งสิ้นแม้กระทั่งเราลงเงินวันนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
อะไรก็แล้วแต่ก็คือประสบการณ์
ใช่
อ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับช่องพี่บอยด้วยนะน้องเติ้ลนะฮะนี่
ขอบคุณครับ ครับ
Option วัยรุ่นบางแสนนะครับผมฝากติดตามกดติดตาม พี่บอยด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้นะสวัสดีครับ